ส้นตีนอีสัตว์อีเหี้ย มึงตายไปซะมึง มึงจะตีกูทำไมฮะ มึงตีกูทำไม ฮะ ใครบอกให้มึงตีกูฮะ มึงจะตีกูทำไม มึงตีกูทำไม ฮะ มึงจะตีกูทำไม เดี๋ยวเหอะ มึงนี่ มึงเป็นอะไรฮะ มึงเป็นอะไรฮะ มึงเป็นอะไร ฮะ มึงเป็นอะไรฮะ มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ฮะ มึงเป็นอะไรวะ ส้นตีนอีสัตว์อีเหี้ย มึงตายไปซะมึง กูถามให้จบนะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง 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 ตอบสิ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง แล้วก็ต้องมาร้องไห้อะ มันใช่เรื่องไหมอะ ต้องให้ร้องไห้อย่างเดียวเลยนะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง ฮะ ทำไมมึงทำอย่างนี้อะ ทำทำไมอะ มันใช่เรื่องไหม ทำไมเล่นแค่นี้ไม่ผ่านนะ อัดแค่นี้ไป 20 นาทีเลยเหรอ จริงๆ 5 นาทีก็ผ่านแล้วเว้ย ทำไมต้องรอนานขนาดนั้นน่ะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง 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 แล้วมึงทำอย่างนี้ทำไมอะ มันใช่เรื่องไหม แล้วก็ต้องมานั่งร้องไห้อยู่นั่นแหละ มึงเป็นควยอะไรนักวะ มึงเป็นเหี้ยอะไรนักวะ มึงเป็นควยอะไรอะ มึงเป็นเหี้ยอะไรนักวะ มึงเป็นควยอะไรของมึง